กระแสมู่หลานเฟิร์น
กระแสมู่หลานเฟิร์น
เป็นไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ และเป็นเกียรติมาก ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางดิสนีย์ไทยแลนด์ด้วยซ้ำ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างที่แฟนๆบอก
ค่ะ ดีมากค่ะ ก็ดีดีกว่าที่คิดไว้เราเข้าไปดูเองก็ยังก็ยังเออดีกว่าที่เราคิดว่าเราเราตื่นเต้นใช่เขินมากนั่งหลังชิดเบาะเลยอ่ะ
อ๋อ เออ
ไปดูกับเพื่อนๆด้วยอ่ะ
เออ อันนี้มันก่อนจะเราจะพากย์มันต้องมีการแบบว่าไปฝึกทำเสียงอะไรอย่างงี้ไหมเฟิร์น
ก่อนจะพากย์ต้องบอกว่าเฟิร์นก็ไม่คิดว่าเฟิร์นจะได้พากย์เพราะว่าต้องส่งเทป cast ไปให้ทางดิสนีย์ที่เมืองนอกเลยอะไรเงี้ยก็ก็เผื่อใจไว้แล้วว่าเราอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ถามเขาไหมว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นเฟิร์นทำไมถึงเลือกเฟิร์นเลย
เขาบอกว่าหนูเสียงใหญ่แล้วก็เสียงเสียงห้าวเหมือนผู้ชาย
อ่า
แล้วเวลาเป็นเป็นแบบเป็นเป็นเสียงผู้ชายเขาไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลาพากย์ยากไหมเอ่ยตอนที่ได้พากย์ตอน
ยากมากค่ะหนูว่ามือเย็นตัวเย็นคือแบบมีมีพี่ๆทีมนักพากย์เป็นเหมือนโค้ชอยู่ข้างๆหนูตลอดทุกคำที่พูดทุกวินาทีที่ตัวละครหายใจเข้าอะไรเงี้ยเราต้อง sync ให้ได้แบบมากที่สุดอะไรอย่างงี้ทุกคำเลยค่ะ แล้วก็จะแบบสอนเทคนิคบางคำขึ้นลงต่ำสูงจำเป็นต้องชัดกว่าพูดปกตินะเฟิร์นอะไรเงี้ยเฟิร์นจะเอาแค่ acting ของของนักแสดงไม่ได้อะไรเงี้ย
เนาะ
อะไรนะคะ
แอบดีใจไหม
ติดใจไหมอืม
ก็ดีใจนะคะชอบอะไรเงี้ยแต่ก็แบบไม่ได้กล้าคาดหวังขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าอุ้ยเราก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
เฟิร์นนี่เป็นงานพากย์เรื่องใหญ่ๆครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกเลยค่ะ ปกติเคยพากย์แต่เสียงหนังตัวเองเวลาแบบถ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
เออ อืม
กับกระแสนักแสดงที่โดนแบนอะไรอย่างเงี้ยเราได้ติดตามข่าวไหมเฟิร์น
ได้ยินมาบ้างค่ะได้ยินมาบ้าง
เออเป็นไงครับในความรู้สึกส่วนหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ร่วมงาน
ก็ อย่างที่บอกว่าหนูก็หนูก็ส่งเทป cast มาแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมีโอกาสได้
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ทำครั้งหนึ่งมันก็ในฐานะนักนักแสดงเนาะเราได้ร่วมงานกับทางดิสนีย์มันก็มันเหมือนแบบ ฝันครั้งใหญ่อะแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีเหมือนกันอย่างอย่างมู่หลานก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแอนิเมชันในดวงใจตั้งแต่เด็กจนโตเหมือนกันนะคะความตั้งใจไม่ได้ต่างกัน
อย่างตอนแรกเรา เรากังวลใจไหมว่ามันอาจจะมาแบบ
เออมันจะมา
กระทบในส่วนของที่แบบพากย์ไทยของเราเราอุตส่าห์พากย์ครั้งแรกนะ
กระทบกับเราเนาะ เออ
ไม่ไม่ได้กังวลใจอะไรเลยค่ะ รู้สึกว่าณวินาทีที่หนูทำอยู่ในห้องอัดกันไม่รู้กี่ชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันตั้งใจแล้วเป็น take ที่ดีที่สุดจริง ๆ ฟังซ้ำดูซ้ำอยู่อย่างนั้นมันก็ต้องดีที่สุดแล้วจนจนมันออกมาค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เอาอีกเนาะ
ถ้ามีโอกาสก็ยินดีค่ะ
โอเค
โอเคจบ